เรื่องอิฐ2ก้อน มีพระอาจารย์รูปหนึ่งชื่อพระอาจารย์พรหมท่านได้ก่อตั้งวัดป่าขึ้นที่ประเทศออสเตรเลียช่วงของการตั้งวัดนั้นพระอาจารย์พรหมได้เล่าว่าหลังจากซื้อที่ดินแล้วเงินก็แทบไม่เหลือต้องสร้างวัดด้วยมือของตนเองตั้งแต่ผสมปูนไปจนถึงการก่อกำแพงอิฐท่านเล่าว่า
ตอนที่ลงมือทำก็รู้สึกว่าได้ทำอย่างปราณีตที่สุดจนกระทั่งกำแพงอิฐนั้นเสร็จสิ้นลงแต่พอถอยออกมายืนดูก็พบว่าก่ออิฐพลาดไปสองก้อนอิฐกำแพงเรียงเรียบสวยแต่มีอยู่สองก้อนที่มันเอียงเอียงไม่ตรงแถวพระอาจารย์ก็เลยขอเจ้าอาวาสทุบกำแพงทิ้งเพื่อก่อใหม่แต่ท่านเจ้าอาวาสไม่ยอม
จากนั้นเป็นต้นมาทุกครั้งที่พระอาจารย์พรหมพาแขกไปเยี่ยมวัดท่านจะพยายามหลีกเลี่ยงไม่พาแขกเดินผ่านกำแพงบริเวณนี้เพราะท่านอายที่ก่ออิฐผิดพลาดไป2ก้อน จนกระทั่งวันหนึ่งพระอาจารย์พรหมกำลังเดินอยู่กับผู้มาเยี่ยมวัดคนหนึ่งเขาเห็นกำแพงอิฐนี้แล้วก็เปรยขึ้นว่า
กำแพงสวยดีนะท่านอาจารย์
พระอาจารย์พรหมถามด้วยอารมณ์ขันว่า
ท่านลืมแว่นตาไว้หรืออย่างไร ท่านไม่เห็นหรือมีอิฐสองก้อนที่มันผิดพลาดจนกำแพงนั้นดูไม่ดีเอาซะเลย
แต่แล้วผู้ที่มาเยี่ยมชมวัดคนนี้ก็เอ่ยประโยคที่ทำให้พระอาจารย์พรหมเปลี่ยนแปลงทัศนคติทั้งหมดที่เคยมีต่อกำแพงนี้พร้อมกับเปลี่ยนมุมมองที่มีต่อชีวิตไปด้วยผู้เยี่ยมชมคนนี้บอกว่า
ผมเห็นอิฐที่วางไม่ดีเพียงสองก้อนนั้นแต่ผมก็เห็นด้วยเหมือนกันว่ามีอิฐอีกถึง998ก้อนที่ก่อไว้อย่างสวยงามวิจิตรการตา
พระอาจารย์พรหมนิ่งเงียบไปครู่หนึ่งแล้วจึงพูดขึ้นว่า
นับเป็นครั้งแรกในรอบ3 เดือนที่อาตมาสามารถมองเห็นอิฐก้อนอื่นๆบนกำแพงนั้นนอกเหนือจากเจ้าสองก้อนที่เป็นปัญหาไม่ว่าจะเป็นอิฐที่อยู่ด้านบนด้านล่างด้านซ้ายและด้านขวาของเจ้าอิฐสองก้อนนั้นล้วนแต่เป็นอิฐที่ก่อไว้อย่างดีไม่มีที่ติยิ่งไปกว่านั้นจำนวนอิฐที่ดีที่งามนั้นมีมากมายกว่าอิฐที่ไม่ดีสองก้อนนั้นนัก
ช่วงเวลา3 เดือนที่ผ่านมาสายตาของพระอาจารย์พรหมเฝ้ามองแต่อิฐสองก้อนนั้นท่านยอมรับว่าสายตาของท่านมืดบอดต่อสิ่งอื่นๆท่านอยากทลายกำแพงเพราะมองเห็นอิฐสองก้อนที่ผิดพลาดแต่ทันทีที่ความรู้สึกเปิดกว้างมองเห็นอิฐก้อนดีๆจำนวนมากบนกำแพงนี้กำแพงเดิมที่อยากทลายก็กลับงดงามขึ้นมาทันทีและท่านก็บอกว่า
ใช่ กำแพงนี้ ช่างสวยงามจริงๆ
พระอาจารย์พรหมหันไปบอกกับผู้มาเยี่ยมคนนั้นจนถึงวันนี้พระอาจารย์พรหมก็นึกไม่ออกแล้วว่าอิฐก้อนที่ผิดพลาดสองก้อนนั้นอยู่ตรงไหนของกำแพงชีวิตคนเราผ่านเรื่องราวมากมายอุปสรรคและปัญหาในชีวิตบางคนคิดท้อแท้อยากฆ่าตัวตายก็เพราะมองเห็นแต่อิฐสองก้อนหรือความผิดพลาดในตัวเราเองทั้งที่ความเป็นจริงนอกจากอิฐสองก้อนที่ผิดพลาดแล้วยังมีอิฐก้อนที่ดีและอิฐก้อนที่ดีจนไม่มีที่ติอยู่มากมายในตัวเราเพียงแต่เรามองไม่เห็นเท่านั้น คนเราอยู่ด้วยความดีที่มีให้กันหลายคู่ต้องแยกทางร้างลากันไปก็เพราะมองข้ามในความดีที่มีในกันชีวิตคู่นั้นต้องเข้าใจว่าสิ่งไหนที่ควรมองเห็น และสิ่งไหนที่ควรมองข้ามหลายครั้งที่ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นเรามักจะโทษคนอื่นหรือโทษตัวเองเหตุการณ์บางเรื่องคนอื่นให้อภัยเราจนหมดสิ้นจะมีก็แต่เพียงเราเท่านั้นที่ยังกำมันไว้แล้วก็เจ็บมันซะเอง
เคยมีใครสักคนที่บอกฉันมา ว่าเวลาใครทำกับเราให้เจ็บช้ำใจ ลองไปเก็บก้อนหินขึ้นมาสักอัน ถือมันอยู่อย่างนั้นและบีบมันไว้ บีบให้แรงจนสุดแรง ให้มือทั้งมือมันเริ่มสั่นใครคนนั้น ยิ้มให้ฉัน ถามว่าเจ็บมือใช่ไหม ไม่มีอะไรจะทำร้ายเธอ ได้เท่ากับเธอทำตัวของเธอเองให้เธอคิดเอาเองว่าชีวิตของเธอเป็น ของใคร ไม่มีอะไรจะทำร้ายเธอ ถ้าเธอไม่รับมันมาใส่ใจ ถูกเขาทำร้ายเพราะใจเธอแบกรับมันเอง ใครมาทำกับเธอ ให้เจ็บหัวใจ ก็แค่ให้ก้อนหินก้อนนั้นให้เธอรับมา เพียงเธอจับมันโยนให้ไกลสายตา หรือเธอปรารถนาจะเก็บมันไว้ หากยังยอมยังแบกไป หัวใจของเธอต้องสั่น หากยังทำตัวแบบนั้น ถามว่าปวดใจใช่ไหม ไม่มีอะไรจะทำร้ายเธอ ได้เท่ากับเธอทำตัวของเธอเองให้เธอคิดเอาเองว่าชีวิตของเธอเป็นของใคร ไม่มีอะไรจะทำร้ายเธอ ถ้าเธอไม่รับมันมาใส่ใจ ถูกเขาทำร้ายเพราะใจเธอแบกรับมันเอง ไม่มีอะไรจะทำร้ายเธอ ได้เท่ากับเธอทำตัวของเธอเองให้เธอคิดเอาเองว่าชีวิตของเธอเป็นของใคร ไม่มีอะไรจะทำร้ายเธอ ถ้าเธอไม่รับมันมาใส่ใจ ถูกเขาทำร้ายเพราะใจเธอแบกรับมันเอง ถูกเขาทำร้ายเพราะใจเธอรับไว้เอง